สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะฮะวันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันนะครับ มาชม EBR หนึ่งร้อยห้า นะครับ ส่งมาโดยน้องโอ๊ตนะครับ น้องโอ๊ต น้องโอ๊ตเตอร์เนี่ยที่ stream อยู่ใน Facebook นะครับ หลายๆคนอาจจะได้รู้จักนะครับ ก็เป็นน้องคนหนึ่งที่ฝีไม้ลายมือนี่ใช้ได้เลยทีเดียว วันนี้ เอา EBR หนึ่งร้อยห้า มาให้ได้ชมกันครับ อยู่ใน map อ่าคาเรเลียนะครับ ซึ่งเป็น map ที่ต้อง บุกนะครับ ต้องบุกนะครับ เพราะว่าฐานเป็นของเขานะครับ น้องโอ๊ตวิ่งเข้ามาตรงกลางครับ เพื่อมาเปิดแล้วก็ตรงนี้ครับ มีเชอริแดนนะ น่าจะมองไม่เห็นนะไฟน่าจะหายไปแล้ว แล้วก็น้องโอ๊ตก็ เรียบร้อยครับ ซัดเข้าไปสองนัด เรียบร้อยครับ เก็บเชอริแดนไปได้มาหนึ่ง kill ครับ เป็นห้องที่ tier สิบล้วนๆนะครับ ตรงนี้โผล่มาเห็นไทห้าครับ ซัดเข้าไป สี่ร้อยสาม นะครับ ห้อง tier สิบล้วนๆมีจอนด้วยนะ ข้างละสาม แต่ว่าประเด็นคือเราต้องบุกนะครับ ทีมเราต้องบุกนะ ซึ่งมันจะมีเวลาอยู่ให้แค่ สิบ นาทีเท่านั้นนะครับ แล้วตรงนี้ครับ เอ็ม หกสิบ ครับ ออกมายิงนะ น้องโอนี่ สาย สายหลอยจริงๆนะ เพราะว่าอยู่ในป่านะ ออกมาเห็นปุ๊บยิงแล้วก็เข้าป่าต่อนะ <laughs> คล่องตัวมากๆนะ คล่องตัวมากๆ แล้วก็พลิ้วมากๆนะสำหรับการบังคับคันนี้นะ ไทห้าครับ เห็นอยู่ครับถอยออกมาหลังพุ่มแล้วก็ เล็งหัวครับ เล็งตัวครับ เอา เอาสักทีครับ อ้าวเขาหัน หันข้าง แหม มันไม่ได้นะ อ้าวได้อยู่ครับตรงนี้ครับ หนึ่งนัด โอ้โห ไม่รู้ไปโดนตรงไหนนะ อุตส่าห์หันข้างให้แล้วนะครับ ใช้ลูกฮีซะด้วยนะครับ ไม่เข้านะ นัดนี้ เสียดาย เพราะว่ามันโหลดนานนิดหนึ่งครับ โหลดนานนิดหนึ่ง น้องโอ๊ตย้ายครับ ย้ายมาตรงกลางครับ โผล่ขึ้นไปตรงกลางไปดูที่ว่าใครจะเห็นใครบ้าง มีใครอยู่บ้าง โอ้มามองซ้ายครับ เงียบครับ ค่อยๆขยับขึ้นครับ ไม่เห็นครับ ไม่เห็นปุ๊บย้ายต่อครับ อ่ะ ตรงนี้มี หกสิบ ที พี ครับ เพื่อนเห็นฮะ เราเห็นหรือเปล่า เราเห็นอยู่แวบๆนะ เห็นหัวอยู่นิดๆนะครับ น้องโอ๊ตพยายามจะมาเปิดให้ด้วยนะแล้วก็ยิงไปด้วยนะครับก็ทำ damage ไปด้วยนะแล้วก็เปิดเปิดให้ให้ให้เพื่อนด้วยนั่นแหละนะครับ ข้างหลังตรง ภูเขาก็จะมีเพื่อนคอย support เยอะนะเยอะมากเกินไปด้วยนะ <laughs> มีทั้ง เอ็ม ที มีทั้ง ที ดี มีทั้ง Heavy Tank นะกองอยู่ตรงนั้นเยอะพอสมควรนะทั้งทั้งที่เราเราควรจะบุกมากกว่านี้นะครับเพราะว่ามันต้องบุกนะมันต้องบุก ถ้า cap ฐานไม่ได้ภายในเวลากำหนดหรือว่า kill ทั้งหมดไม่ได้เราก็แพ้เหมือนกันนะเราก็แพ้เหมือนกัน ตรงนี้ครับเยอะอยู่นะครับน้องโอ๊ตพยายามจิ้มเพื่อให้เพื่อนเนี่ยมองสักหน่อยนะครับจะได้ยิงช่วยยิงได้นะเพื่อนไม่มองครับไม่สนใจก็ไปครับเราหาที่ของเราเองดีกว่านะพยายาม อย่าอยู่เฉยครับ ซ้ายบ้างขวาบ้างตรงกลางบ้างนะครับ ตรงนี้ครับไทห้าครับคันเดิมซัดหลังหัวเข้าไปเต็มๆครับสี่ร้อยยี่สิบห้านะรู้สึกว่าลูกกระสุนวิ่งวิ่งถึงช้าเหมือนกันนะ เออหลังจากที่ยิงไปแล้วนะครับ แล้วก็ไทห้าคันเดิมครับ ไม่แน่ใจว่าโดนหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเขาหายไปก่อนนะครับ แต่เลือดน่าจะลดอยู่นะ อ่ะตรงนั้นครับโปเกโต้หกสิบห้าครับ แล้วก็ เอส ที เอส ที บี หนึ่ง นะครับ อ่ะเห็นแล้วฮะโปเกโต้หกห้าครับเห็นแต่หัวอ่ะ เอส ที บี หนึ่ง ครับ เห็นชัดกว่านะครับ ซัดเข้าไปได้มาอีกสามร้อยห้าสิบห้าโอ้ยปีน <laughs> น้องมดปีนครับ มี เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้านะครับวิ่งเข้าไปเปิดให้ตรงนั้น ตรงนี้มีคนอยู่นะคืออยู่นอกระยะการการ render นะครับต้องวิ่งเข้าไปอีกหน่อยถึงจะเห็นนะ แต่ว่าตรงนี้ครับ เอส ที อ๋อหกสิบ ที พี ครับกับ เอส ที บี หนึ่ง ครับ เห็นอยู่นิดๆนะฮะเห็นอยู่แค่นิดๆนะ โอตัดสินใจว่ายังไม่ยิงนะครับยังไม่ยิงนะ ต้องต้องการความชัวร์อ่ะแต่ว่าตรงนี้ครับกริลสิบห้าครับเต็มตัวครับแล้วก็ซัดเข้าไปอื้อหือ ไม่แน่ใจว่าไปโดนตรงไหนครับกริลสิบห้าแท้ๆลูกฮีทด้วยนะเมื่อกี้ แหมน่าเสียดายจริงๆนะเต็มๆเลยนะครับ ตอนนี้โหลดเป็นลูก เอช อี นะครับเอามายิงกริลสิบห้าครับ แม่มันน่ามันน่ามันน่าหมั่นไส้จริงๆนะ <laughs> มันเด้งขนาดนั้น โอ้ตอนนี้สกอร์สามต่อหกครับยังไม่คืบหน้าเท่าไหร่นะครับแล้วก็เวลาเหลือแค่สี่นาทีกว่าๆเท่านั้นนะครับตรงนี้เห็นจอนครับแหมยิงไม่โดนครับสแนปไม่ทันครับหันไปไม่ทันจริงๆนะ เห็นแค่แวบเดียวนะครับ อีกสักทีครับมองอีกทีครับมีใครให้ยิงอีกไหมตอนนี้ใช้เป็นลูก ฮีทแล้วนะครับกลับมาเป็นลูกฮีทเหมือนเดิมครับน้องโอ๊ตย้ายครับเพราะว่าเห็น เอ็ม หกสิบ เขาถมเข้ามาหา เค เก้าสิบเอ็ด แล้วก็มีไทไทห้าด้วยนะครับ เอ็ม หกสิบ ลงไปบวกกับเพื่อนเราครับแต่ว่าน้องโอ๊ตเอาคันนี้ก่อนโอ้โหเด้งอีกแล้วนะสำหรับไทห้านะครับ อาแต่เพื่อนเก็บไปครับโอเคฮะตอนนี้ก็เหลือเป็น เอ็ม หกสิบ แต่ตรงนี้ครับเต็มๆครับซัดเข้าไปสามร้อยห้าสิบสามครับ อีกสักนัดหนึ่งนี้เรียบร้อยแน่สำหรับ เอ็ม หกสิบ นะฮะ น้องโอ๊ตรอแป๊บหนึ่งครับ รอให้ หายก่อนครับหายแล้วฮะ เข้าไปล้วงไหม ล้วงครับผมถอยหลังเลยฮะถอยหลังล้วงเลยครับเตรียมหนีครับ แต่ว่ายังไม่เอาครับอ๋อเพื่อนเก็บไปแล้วนะตรงนี้เอามาเป็นคันวังครับแล้วก็เห็นกริวสิบห้าอีกทีนะครับ ขึ้นมายิงแล้วก็ถอยกลับลงป่าตามสูตรครับ <laughs> สกอร์ดูดีขึ้นมานะครับเจ็ดต่อแปดนะครับแต่ว่าเวลานี้เหลือแค่สามนาทีกว่าๆสามนาทีครึ่งเท่านั้นนะครับ ตรงนี้จากลอสสปอตจะเป็นสี่ศูนย์ศูนย์ห้าครับของแรงนะของแรงครับ พยายามเล่นตามพุ่มครับ กลัวอย่างเดียวนะกลัวเขาจะตั้งปืนรอนั่นเองนะ น้องโอ๊ตย้ายที่ครับน่าจะไปขึ้นตรงกลางนะน่าจะไปขึ้นตรงกลางแล้ว มาเห็นแล้วฮะสี่ศูนย์ศูนย์ห้าครับอยู่ตรงนี้ครับหนึ่งนัดเข้าไปครับห้าร้อยสิบสี่นะครับ ลูก เอช อี ครับหนักๆเข้าไปแล้วไฟไม่ติดด้วยนะฮะ รอโหลดแล้วก็เอาอีกสักนัดหนึ่งครับ ตรงนี้ครับหลังพุ่มแล้วก็นั่นแหละฮะห้าร้อยสามสิบห้าครับ สองนัดนี่ล่อไปพันกว่าเลยนะฮะ เอช อี หนักๆไปครับ ดูข้างหลังนิดนึงครับเผื่อจะถอยได้อีกนะ เพราะว่ามันแรงสะใจดีนะแล้วก็นั่นแหละฮะสี่ร้อยแปดสิบห้า สี่ร้อยแปดสิบห้านะโอ้ สามนัดที่เทียบอ้วกเลยนะ เจ็ดต่อเก้าครับสกอร์แต่ว่าเวลานี่บีบกระชั้นชิดมามากเลยนะครับตรงนี้ครับดักมาดักยิงจอนครับหนึ่งนัดเข้าไปครับสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดนะแต่ว่า ยังรอดอยู่นะสำหรับจอนนะ โอ้ลุกคืบครับวิ่งตามมาเจอครับนี่ครับโปเกตโต้หกสิบห้าครับยิงเข้าไปแล้วเพื่อนซ้ำไปครับ damage ตอนนี้ขึ้นมา ห้าพัน แล้วนะแล้วก็ชี้เป้าไปอีก สองพัน กว่านะครับ โอ๊ตพยายามจะไล่เก็บให้หมดนะครับด้วยเวลาที่ไม่ถึงสองนาทีแล้วเอ้าเห็นครับจอนตรงนี้ครับ เน้นๆแล้วยิงไปไม่โดนนะไปโดนอะไรไม่รู้นะครับ อุ้ยมีคนยิงอ๋อ เอส ที บี หนึ่ง นะครับ ยิงเข้ามาเมื่อกี้นะ ไม่โดนนะครับ หกสิบ ที พี ครับไกลๆครับ หนึ่งนัดเข้าไปครับสามร้อยเจ็ดสิบห้าครับ หกสิบ ที พี ยังได้อยู่ครับยังจอดคาอยู่อ่ะรอโหลดแป๊บหนึ่งอีกนิดนึง นั่นแหละฮะ สี่ร้อยสี่สิบสองครับยิงเข้าท้ายไปเต็มๆครับ ตรงนี้ครับจอนครับเหลืออยู่นิดเดียวนะฮะเก็บไปเลยครับ เรียบร้อยครับไม่ใช่ปัญหาครับเป็นสองคิวครับ แต่ว่าเวลามันไม่ถึงนาทีแล้วนะครับ อ่ะ Object สองหกหนึ่งครับ หนึ่งนัดเข้าไปครับ รอโหลดครับ แต่ว่ามีกริวนี่กริวสิบห้านะครับโผล่มาพอดีพอดิบเลยนะดีว่ายังไหวตัวทันนะครับแล้วก็ โอ้โห snipe นัดนี้ได้จอนมาด้วยนะครับ kill จอนไปเป็นสาม kill ครับ เหลืออีกสองคันเท่านั้นครับกริวสิบห้ากับ จี ดับเบิลยู อี หนึ่งร้อยนะครับ จี ดับเบิลยู อี หนึ่งร้อยอยู่นี่นะครับ กริวสิบห้าอยู่นี่ครับแต่ว่าเหลือเวลาอีกยี่สิบห้าวิเท่านั้นครับตอนนี้ครับกริวสิบห้ายิงแล้วครับน้องโอ๊ตวิ่งเข้าไป ล้วงนะครับ แต่เพื่อนยังอยู่ไกลอยู่เลยนะเพื่อนเพื่อนไม่เข้ามาช่วยตั้งแต่แรกนะไม่ดูเวลาเวลาเลยนะ น้องโอ๊ตวิ่งพลิ้วแล้วตอนนี้พยายามจะเก็บแต่ตัวเองอะโหลดช้าอยู่นะ เอาคันนี้ก่อนครับหนึ่งนัดครับสามร้อยแปดสิบครับกิวสิบห้ายิงไม่โดนครับโอ้โหจุกจุกได้พลิ้วสุดๆนะพลิ้วมากๆนะแต่ว่าเวลาตอนนี้หมดซะก่อนนะแม่เสียดายนะครับเพื่อนไม่เข้ามาช่วยเพื่อนยังวิ่งกันอยู่เลยนะ น่าเสียดายนะครับสำหรับเกมนี้นะที่ ไม่ทันนะเพราะว่าเพื่อนยังวิ่งกันอยู่เลยนะ <laughs> ยังวิ่งมาไม่ถึงกันอยู่เลยนะโอ้โห support กัน ไกลมากแล้วก็ไม่ดูเวลาด้วยว่าเวลามันใกล้จะหมดต้องต้องต้องบวกเข้าไปแล้วนะก็ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้วสำหรับน้องโอ๊ตนะครับก็ชื่อในเกมชื่อนอยน้อยหน่อยอะไรสักอย่างนะ underscore นะ <laughs> ทำไมไม่ตั้งชื่อโอ๊ตยังไม่เข้าใจ <laughs> ก็ชื่อตามนั้นนะครับก็ M แตกไปครับแล้วก็ได้ปัสกุชี่ได้ Confederate High Caliber แล้วก็ Tanker Sniper มาด้วยนะได้เงินมาแสนสองค่าประสบการณ์ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า นะครับยิงไปทั้งหมด เจ็ดพันหกร้อยสามสิบ นะครับแล้วก็สาม kill ค่าประสบการณ์ดิบๆแปดร้อยสามสิบแปดนะครับเป็นเป็นค่าประสบการณ์ที่ทีมแพ้นะครับถ้าชนะก็จะขึ้นหลักพันอยู่แล้วนะถ้าเล่นระดับนี้นะเพราะว่าทำคะแนนได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับยิงไปทั้งหมด ยี่สิบแปด นัดเข้าเป้า ยี่สิบหก เจาะเกราะ ยี่สิบเอ็ด นะครับ damage เจ็ดพันหกร้อย มีชี้เป้าไปอีก สองพันสี่ร้อยสิบห้า เลยนะครับรวมๆ combine กันก็ เจ็ด แปด เก้า หมื่นหนึ่งพอดีนะหมื่นหนึ่งพอดีนะครับบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไปเจ็ดร้อยนะครับค่ากระสุน หกหมื่น แล้วก็ยุทธปัจจัย สองหมื่น เหลือเงินมาใช้อ่า สี่หมื่นแปดพัน นะครับอ่าก็เป็นน้องคนหนึ่งนะครับที่อายุยังน้อยแล้วเล่นได้ค่อนข้างดีนะแล้วน้องเขาก็ stream อยู่ใน Facebook ด้วยนะครับก็ไปติดตามน้องกันได้นะติดตามชมติดตามเชียร์กันได้นะครับในเพจโอเตอร์นะอ่าก็ช่วยโปรโมทกันหน่อย โอเคนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ